สวัสดีนะคะท่านผู้ชม ชมกระบวนเรือลากจูงกับ Mae Tum Channel นะคะ โอ้ หัวเรือลากลำใหญ่มาก เอาเพียงลำเดียวนะคะท่านผู้ชมหัวเรือลากลำเดียวเอาอยู่ไหมเดี๋ยวเรามาชมกันนะคะ แต่ลมแรงนะคะช่วงนี้ วิ่งทวนกระแสน้ำแล้วก็ทวนกระแสลมด้วยค่ะ มากี่เรือโป๊ะนะเดี๋ยวเรามาชมกันนะคะมากี่เรือโป๊ะ โชคชัยยศ9นะคะหัวเรือลากจูงลำนี้ เนื่องจากวิ่งลอดใต้สะพานนะยังไม่เอาเสาไฟขึ้นเลยนะคะเสาไฟด้านบนยังไม่ได้เอาขึ้นนะคะ เรือลำใหญ่เนาะลำสูงนะคะถ้าเอาเสาไฟด้านบนขึ้นเดี๋ยวจะติด การลอดใต้สะพานเนาะ เป็นกำลังใจให้กับพี่ๆน้องๆที่มีอาชีพขนส่งสินค้าทางน้ำนะคะ เรือโป๊ะก็เป็นวันเฉลิมเพิ่มทรัพย์ค่ะ มากันสี่เรือโป๊ะนะคะท่านผู้ชมขบวนยาวๆเลย มาหัวเรือลากลำเดียวนะคะแต่เอาอยู่นะคะท่านผู้ชม เรือโป๊ะลำแรกเข้าแยกน้ำวนแล้วนะคะ เรือลำใหญ่มาก สี่เรือโป๊ะขบวนยาวๆนะคะเรือลำใหญ่นะคะท่านผู้ชม มีน้องหมาด้วย ที่เรือโป๊ะมีน้องหมาด้วยนะคะท่านผู้ชมเห็นน้องหมาไหมน้องหมานั่ง ตัวดำๆน่ารัก แต่ลมแรงนะคะวิ่งทวนกระแสลมนะคะต้านกระแสลม เรือโป๊ะลำที่สองอยู่กลางแยกน้ำวนนะคะ ตอนนี้น้ำก็ลงไปเยอะแล้ว แต่เบาบางเรื่องกระแสน้ำแต่มาหนักกระแสลมนะคะท่านผู้ชม สีเรือโป๊ะขบวนยาวๆค่ะ พี่ก็นั่งเกาะเรือไปแบบชิลๆสบายๆนะคะ เรือหาปลานะคะคาดว่าจะหาปลา วนยาวๆกันเลยนะคะหน้าวัดพนัญเชิงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา กลางแยกน้ำวนนะคะ โอ้เรือก็ไปหน้าวัดแล้วท้ายเรือยังอยู่นี่อยู่เลย เรือไปหน้าวัดแล้วนะคะ ไหลกันแบบนิ่งๆสวยๆ มีกำลังใจให้กับพี่ๆน้องที่มีอาชีพขนส่งสินค้าทางน้ำนะคะ เรือส่งท้ายลำใหญ่มากท่านผู้ชมอยู่กลางแยกน้ำวนนะคะเรือส่งท้าย ขบวนเรือยาวๆนี้เรือส่งท้ายก็มีหน้าที่สำคัญนะคะช่วงหน้าแล้งนี่ก็ยังสำคัญอยู่นะคะท่านผู้ชมเพราะว่าเรือขบวนยาวมาก สี่เรือโป๊ะเลยนะคะ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์นะคะ ถูกใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Mae Tum Channel สักหน่อยนะคะ ฝากช่อง YouTube น้อยๆรอการเติบโตนะคะท่านผู้ชม ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ แม่ตุ้มจะทำคลิปสวยๆเกี่ยวกับเรือลากจูงมาให้พี่ๆน้องชมอีกนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะท่านผู้ชม สะดวกมาเที่ยวอยุธยานะคะ มาวัดพนัญเชิงแล้วจะได้ชมขบวนเรือลากจูงแบบนี้นะคะ มุ่งหน้าไป เส้นนี้เป็นเส้นป่าสักนะคะ ด้านหน้าวัดพนัญเชิง แล้วก็ถ้ามาด้านนี้ก็จะเป็นแยกน้ำวนนะคะ เส้นนี้ค่ะ แยกน้ำวนแล้วก็มุ่งหน้าไปเรื่องหน้านู้น หน้านู้นก็จะเป็น แม่น้ำเจ้าพระยานะคะ จุดนี้จุดป้อมเพชรค่ะ น้ำเจ้าพระยาอยู่นู่นนะคะ ป้อมเพชร ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะท่านผู้ชม เจอกันคลิปหน้านะคะ ลมเย็นมากๆเลยค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากเลย บ๊ายบายนะคะ